เอาว่าไงครับนครศรีธรรมราช นานแล้วนะที่เราไม่เจอกันอ่ะบายดีไหม นี่ยังแหลงใต้ไม่ค่อยได้แค่อยากจะบอกว่าคิดถึงอย่างแรงเลยนี่ วันนี้ จุดประสงค์ ที่ลงมาที่นี่ ก็ต้องการจะมาเชิญชวนประชาชนชาวนาบอน ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ ส่งสสเขตคนแรกให้พวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลพรรคประชาชนเป็นสสนครคนแรกของพรรคเราชื่อดร.ณัฐได้ไม่ได้ครับพี่น้อง มาช่วยกันผนึกกำลัง ส่งสัญญาณไปให้กับรัฐบาลข้ามขั้วและความไร้ประสิทธิภาพของพวกเขาว่าที่นี่นครศรีธรรมราชเราไม่ยอม มาตอนนี้นี่อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้อง ว่ามาด้วยความคิดถึงแล้วก็มาด้วยความห่วงใย ไอ้ผมก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ต้องบอกว่ายิ่งไปอยู่ไกลถึงเมืองนอกเมืองนาถึงเมืองบอสตันยิ่งคิดถึงนครศรีธรรมราชมากกว่าเดิมครับพี่น้อง นักเรียนที่นู่นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกมือขวาของพิธาที่บอสตันคนนครศรีธรรมราชอาตบมือดังๆให้คนรุ่นใหม่นครหน่อยแล้วไปดูเด็กจบ เพิ่งจะเรียนปริญญาตรีบอกเพิ่งจบมาจากนครศรีธรรมราชมาเข้าฮาร์วาร์ด คนที่เรียนหนังสือเกี่ยวกับการเมืองการปกครองเป็นมือขวาของผมก็คนนครศรีธรรมราช บินไปที่นิวยอร์กไปเจอลูกท่านสุรินทร์พิศสุบรรณ โอ้โหคนนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นู่น ผมถึงได้รู้สึกประทับใจถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาที่นี่เป็นเวลาปีสองปีก็ยังใกล้ชิดกับคน นครศรีธรรมราชตอนที่ไปทำงานอยู่ที่นั่น จริงๆตอนนี้แวะกลับมาเขาบอกว่ากลับมาเมืองไทยขึ้นเหนือแล้วมันต้องล่องใต้ด้วย ก็เลยแวะมาที่นี่ก่อนที่เดี๋ยวจะไปที่อินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ใครที่บ้านใกล้อยู่แถวนี้นานๆทีมาทีแต่อยู่นานนะจะบอกให้วันนี้ ใครอยากจะมายังมาทันบอกเลยวันนี้อยู่ถ่ายรูปจนจบแน่นอน เขาก็บอกเอ้ยต้องไปอินโดนีเซียเดี๋ยวจะไปเจออดีตประธานาธิบดีไปเจออดีตรัฐมนตรีต่างประเทศในช่วงที่มันยุ่งๆแบบนี้ พวกนี้ทีมประชาชนนครศรีธรรมราชผมฟ้องพ่อแม่พี่น้องเลยยังไม่ได้เป็นสสแต่เป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยเอาของกินมาล่อ บอกว่าขนมจีนตกลงจะกินขนมจีนโกดำหรือขนมจีนป้าเขียว บอกจำได้ไหมร้านติ่มซำที่เคยไปน่ะวัดติ่มซำจำได้ไหมร้านนั้นที่พี่ทีมชอบผมก็ในใจเริ่มบอกไอ้พวกนี้สสยังไม่ได้เป็นเลยเป็นนักการเมืองรู้ทันอดีตหัวหน้าเอาของกินมาล่อก่อนอันที่หนึ่งผมก็บอกล้อเหรอนครศรีธรรมราชจำได้ ยังผูกพันอยู่ในใจอยู่นครศรีธรรมราชนี่คือสามธรรมอันที่หนึ่งธรรมะอันที่สองคือธรรมชาติอันที่สองคือชีวิตธรรมดาที่น่าถวิลหาใครเบื่อกรุงเทพมหานครก็ยังรู้สึกว่าอยากจะลงมาอยู่ที่นี่เอาของกินมาล่อเสร็จยังไม่พอถามไปอ้าวแล้วเขตไหนล่ะที่เขาโดนใบแดงไปศาลฎีกาตัดสินให้มีการเลือกตั้งใหม่บอกพี่ทีมจำได้ไหมพี่ปูนที่มีน้ำพุร้อนที่พี่มาเคยมาเคยมาแช่อะ เลื่อนตั๋วอินโดเลยมาหาพี่น้องตอนอยู่ที่นี่นี่แหละ ด้วยความคิดถึงและความผูกพันที่ยังเคยมีให้กันคราวที่แล้วพ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจมาครึ่งหนึ่งถึงแม้ว่าสสเขตจะไม่ได้แต่สสบัญชีรายชื่อมาเป็นอันดับต้นๆนะครับพี่น้องเอ้ย ก็ไม่เยอะอะไรมากถ้าดูการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้รู้สึกว่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งนะบัญชีรายชื่อฮะ พรรคอันดับหนึ่งเขาไม่ส่ง พรรคอดีตก้าวไกลก็เลยบอกว่าเป็นพรรคอดีต บัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งในการครั้งนี้ก็บอกการเลือกครั้งนี้เลือกตั้งซ่อมสามลุมหนึ่งก็ไม่กลัว บอกว่า ครั้งนี้รัฐบาลข้ามขั้วแบบนี้ต้องการฝ่ายค้านที่เข้มแข็งให้ไปช่วยลิซ่าคนพัทลุงช่วยชุติมาไปช่วยณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์เรื่องเกี่ยวกับปลาหมอคางดำบอกให้คราวนี้มีลุ้นอยู่ถ้าพ่อแม่พี่น้องทำได้เหมือนอย่างที่เคยทำให้กับผมพิธาเคยทำให้กับอดีตพรรคก้าวไกล ไม่นอนหลับทับสิทธิ์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆเผลอๆนี่ชนะนะครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากความคิดถึงแล้วยังคิดว่าความผูกพันที่เรามีจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาการได้ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาทำงานกับคนคอนที่ไปอยู่ที่นู่นเก่งๆกันทั้งนั้น ยังมากับความห่วงใยครับพ่อแม่พี่น้องห่วงใยเรื่องอะไร เพราะครั้งสุดท้ายที่เรามากันแถวนี้มากันที่พิปูนแบบนี้ บอกว่าพรรคก้าวไกลในตอนนั้น ถึงเวลาประเทศไทยจะต้องการเมืองดี ปากท้องดี และมีอนาคต ไปไปมาข้ามขั้วกันตอนแรกทะเลาะกันแทบตายตอนนี้ไปรวมมันอยู่เป็นรัฐบาลเดียวกันและประชาชนก็แยกกองมาให้ก็ไปเทกองรวมกันอยู่ตรงนั้น แล้วปรากฏว่านอกจากจะไปข้ามขั้วกันตบัดสัตว์แล้วยังไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานผมก็เลยเป็นห่วงว่าไอ้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนั้นมันจะกลายเป็นการเมืองยุ่ง ปากท้องแย่แช่แข็งอนาคต ตกลงแล้วคุณข้ามขั้วตบัดสัตว์ไปทำอะไรไปงานกันอยู่ในสภาในรัฐบาลเหรอ เห็นทะเลาะกันอยู่นั่นทั้งๆที่ตอนนี้นี่ตอนที่อยู่ที่อเมริกาจำได้ลงมาอยู่ ช่องสามคุยกับคุณสรยุทธ์วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนบอกว่ามองจากดาวอังคารยังเห็นมาเลยว่าถ้าเกิดประธานาธิบดีทรัมป์มาประเทศไทยยุ่งแน่นอนพูดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วจนถึงวันนี้มันก็เป็นความจริง แล้วพอรู้ว่าบอกให้ว่าให้มาที่นี่มาที่นาบอนมาที่พิปูนมาที่ช้างกลาง มาที่ฉวางปรากฏว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเขาจะทำภาษีตอนนี้โลกมันกำลังถล่มเรารัฐบาลมัวจะทำอะไรกันอยู่ ปรากฏว่าไปดูตัวเลขส่งออกครับพ่อแม่พี่น้องเขาบอกว่าอันดับหนึ่งส่งออกไปทั่วโลกอันดับสองส่งไปทั่วโลกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อย่างอื่นที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการผลิตก็ยังไม่เท่าไหร่ปรากฏอันดับสามอันดับสี่เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกของประเทศไทยเป็นอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยาง ที่นี่ยาง อันดับสองของประเทศไทย ทั้งไทยปลูกยางอยู่ยี่สิบสองล้านไร่อยู่ที่นี่เกือบสองล้านไร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความไร้ประสิทธิภาพในการต่อสู้กับภาษีของประเทศอเมริกาจะมาอยู่ที่หน้าบ้านท่านที่นาบอน พิธากลับมาเมืองไทยเห็นบอกสองพี่ชัยจะไปเจรจาอยู่ก็ต้องฝากไปด้วยเรื่องนี้ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองหวังว่าพี่ชัยทั้งสองพี่ชัยทั้งรัฐมนตรีการคลังและรัฐมนตรีพาณิชย์จะไปเจรจาเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางซึ่งส่งผลมาสู่ราคายางซึ่งนครศรีธรรมราชเป็นที่สองรองอยู่แค่สุราษฎร์ธานีอันดับสองของประเทศไทย ในขณะนั้นบอกเลยว่าราคาตกลงทันทีสิบกว่าบาท เป็นเรื่องน่ากังวลใจเป็นอย่างยิ่งว่าตอนที่มันเป็นเรื่องโลกถล่มเป็นเรื่องการต่างประเทศอย่างที่อาจารย์สุรินทร์พิศสุบรรณเคยพูดไว้ว่ามันมีความสัมพันธ์กับเกษตรกรมีความสำคัญกับชาวบ้าน ต้องการคนที่ active ในการแก้ไขปัญหาในขณะที่อเมริกาตั้งภาษีสูงมากมายเก้าสิบวันที่หยุดไปก็ไม่ได้หมายความว่าเพราะทุกคนไม่ทำอะไรเลยตอนนี้มันติดกักไปมาติดกักไปมาจะลงทุนก็ไม่กล้าจะซื้อก็ไม่กล้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยางนี่ส่งออกไปอเมริกากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ถ้าเป็นยางรถยนต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราส่งออกไปที่อเมริกานะครับพี่น้อง ถ้าราคามันมีปัญหาขึ้นมา อันดับสอง อันดับสาม คือเม็กซิโกกับแคนาดา แล้วยังมีเวียดนาม มีมาเลเซีย ถ้าอเมริกาบอกว่าคุยกับเม็กซิโกกับแคนาดาได้ เพราะเขาเป็นนาฟตาด้วยกัน ยางไทยลำบากแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้มันต้องคนคนที่จะตั้งใจทำงาน และไปเข็นให้รัฐบาลดูแล ในขณะที่อเมริกามาหาขณะนี้มาเคาะประตูหน้านาบอน ประเทศจีนบอกว่าส่งคนเข้ามาเอายางมือสองมาเอายี่ห้อออกเขียนว่า Made in Thailand แล้วส่งออกอีก ยังมีคนจีนพี่น้องชาวจีนบอกว่า บี วาย สอง ในทุเรียน บี วาย สอง ย่อมาจาก Basic Yellow Number two นะครับ เป็นสารที่เป็นสารเคมีที่ไม่ควรไม่ควรอยู่ในทุเรียน เขาบอกว่าที่นครศรีธรรมราชนี่ ทุเรียนแสนกว่าไร่ เป็นยางสองล้านกว่าไร่ อันนี้โดนเต็มๆ โลกมันบีบเข้ามา ผมถึงได้รู้สึกเป็นกังวลเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองที่มันยุ่ง ทำให้ปากท้องมันแย่ นี่อาจารย์เดชรัตน์ดูแลข้อมูลมาให้บอกว่าคุณทิมคุณทิม รู้ไหมว่าดัชนีภาคการผลิตของอุตสาหกรรมในประเทศไทยตอนนี้แย่กว่าตอนโควิดอีกด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม ที่โดนโลกบีบขึ้นมาฝั่งนี้ก็บีบเราฝั่งนั้นก็บีบเราต้องการรัฐบาลที่มีสมาธิ เป็นตัวของตัวเองและสามารถมองไปข้างหน้าได้ แต่ทุกวันนี้ผ่านมาสองปียังไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง นโยบายก็ไม่ขยับขับผลงานไม่ออก ไอ้ที่หาเสียงไว้ก็ไม่ทำ ไอ้ที่ทำไว้ก็ไม่ได้หาเสียงครับพี่น้องครับ และนี่คือเหตุผลที่ผมเป็นห่วงว่าที่เราเคยสัญญาและพี่น้องเคยให้คะแนนกันมาถล่มทลาย ว่าการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต มันจะกลายเป็นการเมืองยุ่งปากท้องแย่แช่แข็งอนาคต แล้วถ้ามันพังไปแล้วนี่มันกลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องรักในประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคือสุขภาพของมันอยู่ที่ว่าไม่ได้อยู่ที่ว่ารัฐบาลเข้มแข็งขนาดไหน ว่ารัฐบาลมีอำนาจเบ็ดเสร็จแค่ไหน แต่อยู่ที่ฝ่ายค้านนั้นเข้มแข็งและยึดโยงกับประชาชนมากอย่างไร ถ้าคนอย่างยานทิชาบัวเผื่อนไม่เคยพูดเรื่องทุเรียนไว้เมื่อ สิบหก มกราก็ไม่รู้ทุกวันนี้เมื่อถึงเวลาที่ทุเรียนใต้ออกแล้วต้องส่งออกไปจีนจะได้รับการแก้ปัญหาหรือไม่ ไม่รู้ว่าพี่น้องปากพนังที่ตอนนี้โดนปัญหาปากหมอปลาหมอคางดำอยู่ที่บอกณัฐชาบุญชัยสวะคนนครศรีธรรมราชที่ไปอยู่บางขุนเทียนพูดจนคางเหลืองเหมือนอย่างที่ลิซ่าพูดเมื่อกี้ แหลงแล้วแหลงอีกแหลงแล้วแหลงอีกก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รัฐบาลที่ทำงานอย่างนั้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและคือการตอบคำถามเวลาที่มีคนมาถามพ่อแม่พี่น้องว่ามันสามรุมหนึ่งพรรครัฐบาลสามพรรคเดี๋ยวก็บอกว่าเงาของนายใหญ่เดี๋ยวก็บอกว่าคนของครูใหญ่เดี๋ยวก็บอกว่าคนของบ้านใหญ่เอาคนใหม่ให้มันจบๆไปเลยได้ไหมพี่น้องครับ เพราะคนใหม่คนนี้เขาจะบอกว่าคนที่ใหญ่คือประชาชนใหญ่ชื่อพรรคก็บอกแล้ว ไม่เอาแล้วเงาของนายใหญ่ไม่เอาแล้วครูใหญ่ไม่เอาแล้วบ้านใหญ่ช้อยส์นี้สามลุมหนึ่งก็บ่ยั่น ให้เขาเข้าไปทำงานให้เขาไปช่วยคนอย่างรังสิมันต์โรมสู้กับทุนจีนสู้กับยาเสพติดสู้กับยาบ้า สู้ต่อต้านคอร์รัปชันให้การเมืองมันดีขึ้น นี่ยังงงอยู่ดูผู้ว่าสตงบอกว่าขอโทษตึกถล่มเพราะฮวงจุ้ย ทางเราก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันไม่รู้ว่าวิโรจน์หรือสสแบงค์หรือสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิที่กำลังเกาะติดกันไม่ปล่อยอยู่ตอนนี้จะไปยังไงต่อบอกว่าฮวงจุ้ยคนเสียชีวิตตั้งเยอะแยะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจก็ต้องฝากให้รัฐมนตรีมหาไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่เป็นคณะกรรมการที่ตรวจสอบเรื่องนี้อยู่มีคำตอบให้กับประชาชนโดยเร็ว พี่น้องครับการเลือกตั้งครั้งนี้จึงมีความสำคัญมากกว่าแค่การเพิ่มสสของท่านถึงแม้ว่าท่านจะไม่มีสสอยู่ดูมาน่าจะสัก เจ็ดแปด เดือนแล้วเพราะเขาโดนใบแดงและโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปถึงเวลาที่ต้องมีสสของตัวเองแต่นี่คือการผนึกกำลังของประชาชนส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลข้ามขั้วและความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารของพวกเขา การเลือกตั้งครั้งนี้มีนัยยะสำคัญเพราะคือการสร้างโอกาส สร้างปาฏิหาริย์สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับพรรคประชาชนในภาคใต้คือการสร้างประวัติศาสตร์ในการสร้างสสเขตของพรรคประชาชนคนแรกของนครศรีธรรมราชซึ่งมีความเป็นไปได้อย่างสูงครับพี่น้องถ้าพี่น้องไปเลือกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้เหมือนตอนที่เลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรี เลือกพรรคก้าวไกลในในแง่ของบัญชีรายชื่อถ้าพี่น้องออกไปใช้เยอะๆกันแบบนั้นใช้สิทธิ์กันเยอะแบบนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนกาหมายเลขสามนั่นคือการส่งสัญญาณไปหารัฐบาลนั่นคือการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับนครศรีธรรมราชด้วยกันได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ยังไม่จบแค่นี้เพราะ อันนี้แค่โหมโรงบอกแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนผมอยู่ที่อินโดนีเซียจะส่งกำลังใจมาให้คุณหวังว่าคุณจะทำงานอย่างเต็มที่และได้ไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนวันที่ ยี่สิบ น้องชายผมมา น้ำแข็งบอก ไอติมพริษมา วันที่ ยี่สิบห้า หัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิมา เราจะสู้กันอย่างเต็มที่จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า จนกระทั่งเลือกตั้งจนกระทั่งหาเสียงเลือกตั้งไม่ได้เพื่อให้ประชาชนช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้มากที่สุดว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้การเลือกตั้งซ่อมสสคูหาเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นพรรคประชาชนส่งดร.ณัฐหมายเลขสาม วอร์มมือไว้แล้วไปกากันให้ถล่มทลาย ก่อนจะลงจากเวทีแล้วถ่ายรูปกันแบบช่ำๆขอใช้เวทีนี้ส่งสัญญาณให้กับเพื่อนๆของผมอดีตพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่จะเป็นสสบัญชีรายชื่อตอนนี้หรือสสเขตจากภาคใต้หรือแม้กระทั่งแกนนำหรือแม้กระทั่งรองหัวหน้าพรรคหรือแม้กระทั่งหัวหน้าเท้ง ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณ ทำอย่างเต็มที่เพื่อกับประชาชน แพ้ชนะไม่เป็นไรเราตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนเต็มที่และอย่าลืมอุดมการณ์เป็นของตัวเองเราสู้แบบไม่มีอะไรจะเสียครับ เราไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเราไม่ตบัดสัตว์เราไม่มีเจ้านายใครยกเว้นประชาชนอย่างเดียว ผ่านมาหมดแล้ว มีสื่อมวลชนถามแพ้ได้ไหมเนี่ยแพ้แล้วเสียหน้าทำไมอายไหมเนี่ยผมบอกผมจะอายอะไรคนอย่างผม แพ้มาก็เยอะชนะมาก็แยะ ลงเลือกตั้งครั้งแรกในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ชนะมาแล้ว ไอ้เลือกตั้งซ่อมแบบนี้แพ้เขาก็ใจก็แพ้มาแล้วไปเลือกตั้งช่วยกับพิธีกรพี่เพชรที่หลักสี่แพ้ไปนิดเดียวก็แพ้มาแล้ว ไอ้เลือกตั้งซ่อมที่ยะลอที่ระยอง เออมาลองดูว่าฟังอยู่หรือเปล่าไง ไปเลือกตั้งซ่อมที่ระยองก็ชนะเขาสองเท่าสองเท่าตัวก็ชนะมาแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเราไม่มีอะไรจะเสียทำการเมืองอย่างมีชีวิตชีวาอย่างที่เราเคยทำสมัยก้าวไกลอย่างมีความสุข มันผ่านมาหมดแล้วทั้งแพ้ทั้งชนะทั้งขึ้นทั้งลงการเดินทางทางการเมืองประชาธิปไตยแบบเรามันซิกแซก มันมีขึ้นมีลง มันมีโพขึ้นไปสูงๆแล้วมันก็ตกลงมาใหม่แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นตอนขึ้นอย่าหลงตอนลงอย่าท้อ และทำเพื่อแข่งกับตัวเองในเมื่อวาน ไม่ว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะเราผ่านมาแล้วทุกรูปแบบไม่มีอายอยู่แล้วสมัยนี้ ทำงานอย่างเต็มที่มีอะไรจะต้องอายเขาไอ้คนที่มันไม่รักษาคำสัญญากับประชาชนต่างหากนั่นต้องอาย เป็นกำลังใจให้กับพวกท่านทำงานการเมืองให้สนุกทำงานการเมืองให้ชีวิตชีวา ไม่ว่าผลจะออกมายังไงคุณได้ก้าวไปข้างหน้าแน่นอนคุณจะไม่ล้มเหลวถ้าคุณไม่ล้มเลิก เดินต่อไปเรื่อยๆสู้ทุกการเลือกตั้งอย่างเต็มที่ไม่ว่าใครจะสบประมาทคุณอย่างไงเพราะเราเซอร์ไพรส์มาแล้วหลายครั้งและเราจะเซอร์ไพรส์อีกเรื่อยๆถ้าครั้งนี้คือการติดกระดุมเม็ดแรกให้กับภาคใต้ต่อไปยี่สิบเขตสามสิบเขตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลารวมกันสามสิบเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกสิบห้าเขตไม่เกินจริงอย่างแน่นอนครับพรรคประชาชนจากอดีตหัวหน้าพรรคของคุณ อย่าให้คำพูดของคนอื่นมันเสียงดังกว่าคำพูดในใจของตัวเองครับคุณเท้งณัฐพงศ์ อย่าให้เรารู้เรื่องของคู่แข่งมากกว่าเรื่องของตัวเราเองครับคุณสิริกัญญา อย่าทิ้งอุดมการณ์อย่างที่ตัวเองเคยทำไว้ตอนที่ตัวเองเป็นนักศึกษาครับคุณรังสิมันต์โรม ขอให้รักษามาตรฐานอย่างที่คุณทำได้ณปัจจุบันนี้ครับคุณไอซ์รัชนก แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันส่งดรณัฐไปช่วยพวกคุณอีกครั้งหนึ่งสู้ต่อไปครับพรรคประชาชนอดีตหัวหน้าพรรคเป็นกำลังใจให้คุณเสมอไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้สู้ต่อไป ขอบคุณมากครับ